คนญี่ปุ่นเองยังบอกเลยครับว่าตลาดรถมือสอง อี วี เล่นไม่ได้ ราคาตกหนัก แถมรถมือสองที่เป็น อี วี ในยุโรปก็จะย่ำแย่ในอีก สาม ปีข้างหน้า เพราะว่าปริมาณรถ อี วี จะเข้าสู่ตลาดมือสองเยอะแยะมากมายเลยครับ ตลาดรถ อี วี ที่เรียกว่ารถมือสองโดยเฉพาะเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตลาดที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะที่มีการเปลี่ยนผ่านเกี่ยวกับตลาดเรื่องของรถยนต์บ้านเราแล้วก็ต่างประเทศกันเนี่ยนะครับ เหมือนกับที่เราใช้ทุกวันเนี่ยรถน้ำมันใช่ไหมครับ มีทั้งมือหนึ่งออกจากศูนย์ป้ายแดงเสร็จแล้วก็กลายมาเป็นมือสองก็เกิดธุรกิจพวกเต็นท์รับรถซื้อขาย และทุกวันหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าของแบรนด์เจ้าของแบรนด์เองของแต่ละยี่ห้อ ก็เปิดรถมือสองของยี่ห้อของตัวเองเกิดขึ้นสังกัดกับทางด้านของบริษัทแบรนด์อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่หลังจากที่ตลาดรถ อี วี มันเกิดขึ้นมา แล้วเติบโตอย่างชนิดที่ก้าวกระโดดในหลายประเทศ จนกระทั่งกลายเป็นว่าตอนนี้บางประเทศเริ่มที่จะต้องคิดถึงเรื่องของตลาดรถยนต์มือสอง อี วี กันแล้ว และจริงๆเราเคยพูดถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยเวลาจะซื้อรถ อี วี ยังนึกไปถึงเลยครับว่าตกลงเวลาขายต่อมือสองเนี่ยรถไฟฟ้า อี วี เนี่ยมันจะเหลือเท่าไหร่ คำถามแรกราคาตกมากกว่ารถน้ำมันไหม คำถามที่สองคือซื้อเอามาใช้รถ อี วี มือสองเนี่ยมันคุ้มค่า ใช่หรือไม่ใช่นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรถน้ำมันที่เป็นมือสองทีนี้ข้อมูลตรงนี้ที่เกิดขึ้นปรากฏว่าเป็นตลาดรถมือสองในญี่ปุ่นนะฮะ เขากำลังสะท้อนเรื่องนี้ออกมาแล้วว่าแม้แต่คนญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับก็ยังมองว่าตลาดรถ อี วี มือสองในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับคนยังเมินไม่อยากสนใจจะซื้อรถ อี วี มือสองในตลาดญี่ปุ่นเลยนะฮะ มันหลายปัจจัยเกิดขึ้นนะครับอย่างตลาดรถ อี วี มือสองเนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งของตลาดรถมือสองในอุตสาหกรรมที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นทุกวันนี้เนี่ยนะครับธุรกิจตลาดรถยนต์มือสองในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีมูลค่า หนึ่งจุดสอง ล้านล้านเยนก็ประมาณ สามแสน กว่าล้านบาทนะครับนี่เป็นมือสองนะฮะเป็นมือสองภาพรวมเลยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถส่วนตัวรถบ้านรถบรรทุกรถเชิงพาณิชย์รถใช้งานที่เป็นเครื่องสันดาปทั้งหมดหรือว่าน้ำมันนะครับทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่า คนญี่ปุ่นก็นึกถึงเหมือนกันว่าพอรถไฟฟ้านี่มันโตขึ้นไปเรื่อยๆนะเริ่มจะมีการนำเข้ามาเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็กลายเป็นรถไฟฟ้ามือสองเข้ามาอยู่ในตลาดของรถมือสองในญี่ปุ่นแล้วเนี่ยจะมีคนสนใจซื้อไหม จะมีความต้องการซื้อไปใช้ไหมนะครับเรื่องนี้ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้มีการประเมินแล้วครับว่าคนญี่ปุ่นเองดูเหมือนจะไม่สนใจ กับรถมือสองแบบ อี วี เลยแม้แต่น้อย ไปถามกันมาเขาให้มาสี่เหตุผลนะฮะอย่างแรกเลยครับคือหนึ่งราคาของแบตเตอรี่ในรถไฟฟ้าตกลงอย่างรวดเร็วครับ ผ่านจากมือหนึ่งมือหนึ่งเข้าสู่มือสองราคาของแบตเตอรี่ตัวนั้นเอาแบบที่ว่ายังไม่เปลี่ยนใช้มาตั้งแต่มือแรกแล้วมาขายต่อเป็นมือสองราคาแบตเตอรี่ที่เหลือตรงนั้นตกลงอย่างรวดเร็วนะฮะทำให้คนซื้อมือสองรับไม่ได้เมื่อเทียบกับราคาของรถน้ำมันนะครับส่วนประเด็นข้อที่สองเนี่ยนะครับก็คือว่าตอนนี้ คนที่เขาจะเล่นรถ อี วี เนี่ยเขาบอกว่ามันต้องมีแบตเตอรี่ที่ดีกว่าเดิมที่เคยออกมาเมื่อปีที่แล้วหรือว่ารุ่นใหม่ในปัจจุบันเพราะฉะนั้นรอได้รอเห็นไหมฮะตัวประเด็นที่สามต่อไปนี่นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับไอ้เจ้าแท่นชาร์จหรือสถานีชาร์จตอนนี้พูดตรงๆครับไก่กับไข่ไม่รู้อะไรเกิดก่อนกันคือยังมีน้อยกว่าความต้องการที่บอกว่าอยากจะซื้อไอ้ตัวแท่นชาร์จมาติดที่บ้านหรือตาม rest area ของญี่ปุ่นนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่เขาห่วงมากๆเลยครับ อี วี เกิดขึ้นมาได้ได้ไม่เท่าไหร่แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของโลกก็ใช้กลยุทธ์ที่เรียกกันว่าสงครามราคากันแล้วเพราะฉะนั้นแม้แต่ราคามือหนึ่ง ที่ถอยออกมาจากศูนย์ได้ไม่เกินเพียงแค่เดือนหรือเดือนครึ่งคุณก็เล่นลดราคากันอีกแล้วเห็นไหมฮะเพราะนี่คือสี่ปัจจัยที่ทำให้ตลาดรถยนต์มือสอง อี วี ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มี demand ตรงนี้เกิดขึ้นเลยนะครับและนั่นดูจะกลายเป็นประเด็นที่มันจะกระทบไปถึงตลาดรถยนต์มือสอง อี วี ในอีกหลายๆแห่งทั่วโลกรายงานฉบับนี้เนี่ยนะครับ ซึ่งสื่อต่างประเทศก็พูดถึงเนี่ยแม้แต่ตลาดรถยนต์ในกลุ่มสหภาพยุโรปซึ่งถือว่าเป็นตลาดรถยนต์ที่ใหญ่มากๆเพราะสหภาพยุโรปเนี่ยมีอยู่ยี่สิบ ยี่สิบกว่าประเทศถูกไหมครับและตอนนี้นโยบายของรัฐบาลแต่ละประเทศของยุโรปเนี่ยต่างก็ประกาศว่าจะต้องลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะ เข้าสู่เป็นการทางคาร์บอนภายในปีนั้นปีนี้ซึ่งก็เหลือเวลาอีกไม่มากเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตรงนี้กลายเป็นประเด็นเหมือนกันปรากฏว่าธุรกิจของบริการรถเช่าที่อยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับตอนนี้ปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องว่าจะรับรถ อี วี มือสองเข้ามาอยู่ในฝูงรถบริการให้รถเช่าหรือไม่นะครับ ตรงนี้ บางรายนี่นะครับซึ่งให้บริการเกี่ยวกับรถเช่าในตลาดยุโรปซึ่งถือว่าเป็นขาใหญ่อย่างมากๆเลยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องบริการให้รถเช่ารถน้ำมันหรือว่ารถ อี วี เนี่ยนะครับบอกว่าตอนนี้นะจำเป็นต้องตัดสินใจลดการรับซื้อรถ อี วี มือสองเข้ามาอยู่ในธุรกิจให้เช่ารถ ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาเห็นได้ชัดเลยก็คือว่าอะไรทราบไหมฮะ นโยบายในการสนับสนุนราคารถ อี วี ในกลุ่มยุโรปตอนนี้กำลังได้รับการทบทวนและอาจจะมีการตัดลดมากกว่าเดิมซะด้วยซ้ำไปนะครับประเด็นที่สองต่อไปตอนนี้ก็คือการเป็นว่าต้นทุนเกี่ยวกับทางด้านการเงิน ของบรรดาบริษัทรถเช่าท่ามกลางอัตราดอกเบี้ยที่สูงมากๆในรอบกว่าทศวรรษซึ่งก็แบกรับการลำบากต้นทุนที่สูงแถมภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เองก็แย่นะฮะสิ่งหนึ่งตอนนี้ที่เห็นได้ชัดนะครับรถเช่าแบรนด์ใหญ่ของยุโรปแบรนด์หนึ่งที่ชื่อว่า Sixt S I X T นะครับบ้านเราก็มีเนี่ยนะครับแบรนด์ดังมากเลยนะฮะตัดสินใจเนี่ยนะครับปลดรถ อี วี ไฟฟ้ายี่ห้อ Tesla ออกจากฝูงรถให้เช่าของค่าย Sixt ทุกสาขาที่อยู่ในยุโรป เนี่ยเห็นไหมฮะมันเริ่มเริ่มเป็นประเด็นที่ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับทีนี้ปัญหาต่างๆเนี่ยบรรดากูรูที่อยู่ในวงการรถเช่า ของ อี วี หรือว่ารถมือสอง อี วี เนี่ยนะครับในระดับยุโรปหรือว่าญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะเขามองว่าปัญหาเนี่ยมันจะหนักขึ้นในปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเหตุผลเพราะอะไรทราบไหมฮะ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่ใช้ตามบ้านเรือนที่เรียกว่ารถบ้าน อี วี นี่นะครับจะมีจำนวนถึงหนึ่งล้านสองแสนคันที่ขายในยุโรปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ ใช้มา สาม ปีถูกไหมฮะหนึ่งล้านสองแสนคันรถบ้าน อี วี ที่ขายตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับจะถูกนำออกมาในตลาด ให้เป็นลักษณะของการที่แบบเป็นรถเช่ามีอายุ สาม ปี นะครับแล้วท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นจำนวนรถตั้งล้านสองแสนคันเข้าสู่ตลาดรถยนต์ ธุรกิจรถเช่าในยุโรป และประกอบกับรถเดิมที่มีอยู่อยู่แล้วในตัวเพราะฉะนั้นปริมาณรถมันก็จะเยอะขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับดังนั้นปัญหานี่แหละครับจึงกลายเป็นสิ่งที่ตอนนี้ค่ายรถให้บริการรถเช่าในยุโรปก็ปวดหัวนะครับว่าเอ๊ะ ไอ้ปริมาณรถที่เข้ามาเยอะๆอย่างเงี้ย แท่นชาร์จเองด้วยนะฮะรวมไปถึงปัญหาเกี่ยวกับต้นทุนในการทำธุรกิจด้วยมันจะไม่พอมันจะไปไม่ไหวนะครับเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้มีการพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของตลาดรถมือสองของ อี วี เนี่ยว่าไม่สามารถจะไปได้ต่อใช่หรือไม่ เว็บไซต์ ไอ ซี คาร์ส ดอท คอม ซึ่งเป็นเว็บที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการสินเชื่อรวมถึงประกันทางด้านของรถยนต์และสถาบันการเงินซึ่งจับมาเจอกันเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ ยังบอกเลยนะครับว่าราคาของรถ อี วี มือสองเนี่ยนะครับเอาแค่ประมาณ สิบ เดือนแรกของปีนี้สมมติออกตั้งแต่มกราคมจบตุลาคมเนี่ยราคารถ อี วี มือสองเนี่ยนะครับตกลงไปถึงหนึ่งในสามหรือลบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เหลือเชื่อครับนี่เป็นข้อมูลจาก ไอ ซี คาร์ ดอท คอม เนี่ยนะครับและนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าพอไปเทียบกับรถน้ำมันในช่วงระยะเวลาเท่ากันคือ สิบ เดือนที่ออกมาเนี่ยราคามือสองของรถน้ำมันในในสหรัฐเนี่ยนะฮะราคาตกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ราคารถ อี วี มือสองในอเมริกาออกมาเท่ากัน สิบ เดือนตกไปถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือตลาดที่แบบว่าสะท้อนออกมาชัดกันหมดแล้วนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นได้ชัดก็คือว่าเดี๋ยวนี้คนที่ซื้อรถ อี วี จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการเช่ามากกว่าซื้อเป็นเจ้าของด้วยเหตุผลที่เขามองว่าหนึ่ง รถไฟฟ้ายังอยู่ในขั้นตอนแรกของการพัฒนาและยังไม่มีเสถียรภาพหรือความมั่นคงแน่นอนทั้งในตัวซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นถูกเรียกคืนรถอะไรก็แล้วแต่หรือตัวซอฟต์แวร์พัฒนาเองเนี่ยนะครับเป็นปัญหาอยู่ ประเด็นที่สองก็คือราคาแบตเตอรี่เนี่ยด้วยราคาเท่านี้ในปีหน้าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าตอนนี้ที่ซื้อ ประเด็นที่สามก็คือว่าสงครามราคาที่ห้ำหั่นกันแบบชนิดที่น่ากลัวจากแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกเช่นอย่างเทสลาก็ดีหรือแม้แต่จะถูกต่อกรโดยแบรนด์ที่มาจากเมืองจีนซึ่งก็ต้องเข้าสู่เกมสงครามราคาด้วยก็ดีก็มีปัญหาคนซื้อมือหนึ่ง และมันก็กระทบมาถึงมือสองในขณะเดียวกันคนที่เป็นรุ่นใหม่ๆก็เมื่อเห็น สามสี่ ปัจจัยนี้ทั้งหมดก็เลยบอกว่างั้นไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นเจ้าของแต่ใช้บริการแบบเช่าดีกว่า ก็คือเป็น lease car นะครับเพราะฉะนั้นแล้วด้วยความที่ตอนนี้ภาวะต่างๆมันมารุมมาตุ้มกันหมดในรถมือสองของค่าย อี วี นี่นะครับก็เลยมีการประเมินออกมาว่าในที่สุดเนี่ยการเกิดขึ้นของตลาดรถยนต์มือสอง อี วี ในหลายๆประเทศทั่วโลกซึ่งในบ้านเราเองก็ยังถกเถียงกันอยู่ครับว่ามันจะเกิดแล้วมันจะไปได้รอดไหมและความนิยมมันจะไปอยู่ในรถ อี วี มือสองหรือเปล่าเนี่ย ญี่ปุ่น ยุโรปอเมริกา ก็ได้สะท้อนทั้งราคาที่ตก แล้วก็ความต้องการจะซื้อและตลาดมีมากน้อยแค่ไหน ดูจะเป็นในทิศทางลบทั้งสิ้นนะครับสำหรับตลาดรถ อี วี มือสอง อันนี้ก็คงต้องหาสาเหตุกันต่อไปเพราะว่าแต่ละประเทศปัจจัยสิ่งแวดล้อมพฤติกรรมมุมมองทัศนคติของการใช้รถมือสองและมือหนึ่งไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือ อี วี ต่างก็มีความแตกต่างกันก็เป็นข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับท่านผู้ชมครับ